หัวเราะแบบตรง
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับเพจลูกพระเจ้าตากวันนี้เรามาดูกับข้าวของเลี้ยงนะครับ
ว่าคุณต่อย
พ่อครัวทำอะไรให้กินครับวันนี้ อันนี้เมนูอะไรครับพ่อครัว
แกงส้มครับจ่า
แกงส้มโอ้ย
ปลาเนียนเลยจ้ะ
อย่าไปคนให้มันเละเดี๋ยวปลามันจะเละเลยทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องคนแล้วเดี๋ยวปลามันเละ
พี่ไม่มีรถอะไร
แกงส้มปลาทูสดนะครับ
นี่
ปลาทูสดหรือปลาอะไรเขาเรียก
นั่นตรงนี้เราบอกว่าอยู่นู่นอยู่ไหนนู่น
อันนี้เขาเรียกปลาทูสดไหม
ครับ
อิสลามเขาเรียกปลาลาเย อันนี้เมนูอะไรครับ
ส่วนมากจ้ะ
ทอดไก่กับจังครับ
ทอดไก่กับชะอมนะครับ เมนูทอดไข่กับชะอมวันนี้ครับ
ยังม่วงยังต้องมองยังไงเยอะเลย
ยังในตู้เย็น
ยังไงล่ะมา
ดูมาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรอีกวันนี้กับข้าวเยอะแยะครับ อันนี้ทำเมนูอะไรครับ เมนูอะไรครับนี่
ไม่ต่อมาสีงง
ฮะ
ไม่ใช่ครับอีกขนมครับ
<laughs> มันก็งงมันก็งง
ทำอะไร
อันนี้สับเนื้ออยู่กับน่าจะผัดเผ็ดนะครับเมนูนี้ กำลังสับครับ อ้าวสวัสดีครับ มาดูกันนะครับกับข้าววันนี้ครับ
ปรุงนี่
ปรุงเลยเองปรุงเลย ครับปรุง
นี่ทำแค่เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
อันนี้ครับกำลังปรุงอยู่ครับ อ๋อไม่ใช่ปลาร้าสับนะครับนี่เขาสับเนื้อครับกำลังจะผัดเผ็ดกันครับเย็นนี้ กำลังจะผัดเผ็ดนะครับ
บางครับบาง
อันนี้แกงส้มครับแกงส้มมะละกอใส่ปลาทูสด อะไรนะ
ส่วนมากจ้ะ
ปลาทูสดมากว่างั้นครับดูเนื้อเปื่อยยุ่ยเลยครับ
ไปหมดแล้วครับจ่า
ไปหมด
อันนี้กำลังจะทำไข่เจียวใส่ชะอมนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรทำครับกำลังจะนั่งกินหมากครับ กินหมากครับ นี่พ่อครัวเรากำลังสับนะครับ
ปากไปสิ
ไปโกนนะโกน
เปรี้ยวปากเลย
แกงส้มปลาใส่มะละกอครับวันนี้
อายิโนโมโตะ
พอน้ำเดือดเต็มที่แล้วเนี่ย ก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
แกงส้มปลาใส่มะละกอ อันนี้กำลังผัดเผ็ดอยู่ครับกำลังสับเนื้อทำผัดเผ็ดครับเมนูผัดเผ็ด นะครับ
ทำยังไงได้
นี่ผัดชะอมใส่ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่แกงอ่อม
เอาใส่แกงอ่อมนะ
น้ำของจับเป็นไหมน้ำพริกอ่อง
เป็นเลย
อร่อยนะน้ำของนะ
ใจไหม อันนี้
แก้เปรี้ยวปากครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยว นี่ครับ มะม่วงส้มมะม่วงครับ
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยนะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวเลย
โอ้ สเก็ตบอลลอ นี่
ใจสิ
อะไรเฮง หาอะไร ฮะ ในม่วงที่มันขึ้นเมื่อกี้ไปไหน
เย็น
ได้มาจากไหน
เลย
ไว้ไหม
มันได้กินเหล้าแล้ว
แล้วจะอยากกาด่ามึง จะอยากจะปลูกไว้นั่นมึงอย่ารู้นะอย่าให้แกรู้นะแกมาด่ามึงนะ
อะไร
มะม่วง ไม่ใช่ผัดฮะ
ไม่ต้องกินเลย ไม่เคยรู้
ไม่ใช่ผัดเป็ดนะครับเมนูนี้เป็นเมนูอะไรนะ แกงอ่อมครับแกงอ่อมเขาจะแกงอ่อม แกงอ่อมเนื้อ เมนูแกงอ่อม
สายอีสานหนึ่งขวด
ดูพ่อว่าหน้าตาดีดีครับดูหน้าตาหล่อเห็นไหมหล่อไหมครับพ่อผมโอ้โห
รีวิวเชฟมา
อยากให้ดูเชฟเลยครับ อันนี้กระปรุงจังแม่งเอ้ยใส่ทุกอย่างเลยเมื่อกี้ หมดทุกขวดยัง เหลือขวดไหนยังไม่ใส่บ้าง กูให้ปรุงตั้งนานแล้วปรุงไม่เสร็จ เออไว้นะให้น้ำมันเดือดก่อนจะไปคนมากเดี๋ยวปลาเละ ดูครับกลุ่มนี้เขาทำอะไรครับ กลุ่มนี้ทำอะไรครับ ว้าวดูมันวางดูมันทิมวางนี่ ที่หมานั่งเนี่ย กูมามี
อร่อยจัง
ไป เดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
นี่กำลังจะทำอีกหนึ่งเมนูครับ ตอนนี้ตั้งกระทะแล้วครับใส่น้ำมันเข้าไปครับใส่น้ำมันแล้วครับคุณชาคิดครับใส่น้ำมันแล้วครับ ใส่น้ำมันแล้วครับ
ไว้เลยน้อง
โอ้โดโด มันจะทอดไข่หรือเผากระทะนี่
ทำอะไร ย้อย ก็ไก่
นี่ครับ แกงส้มครับแกงส้ม โอ้กลิ่นโชยมาแล้วครับกลิ่นโชยมาแล้วครับ
คุณนี่ทำอะไร ฮะ
อาจารย์
ฮะ ไป
เรียบร้อย
นี่กำลังสิครับ นี่กำลัง หั่นหอมอยู่ครับกำลังเตรียมเครื่องจะแกงอ่อมครับ นี่กำลังหั่นหอมนี่เนื้อเราสับไว้เรียบร้อยแล้วนี่เครื่องก็มี ข่าตะไคร้ หอม ใส่เข้าไปครับ โอ้โหมึงนี่เลียเห็นเลยนะ โอ้โหลิ้นมึงดีมากเลย ไหนๆกูดูลิ้นนะดูลิ้นนะดูลิ้น
เป็น ผู้หญิงคงจะติดเหมือนกันนะ ลิ้นสากดิ
นี่ทำอะไรทำอะไรดิ
นั่น
ฮะ
ไอ้ตัวนั่นไอ้บางอะไรนั่น
บางหนู มีหรือมา
นี่ครับกำลังเตรียมเครื่องครับ
ขาขาก็มี ขาตะไคร้ ไคร้ขาไปมะกรูด
กำลังเตรียมเครื่องกันอยู่ครับ กับข้าวเย็นนี้ครับ ฝีมือกุ๊กทหาร
ไม่ได้
ไหนไม้ไหนไม้ ไอ้ใบนี้ไม้ที่เห็นอยู่ในป่าเมื่อตอนเมื่อกี้นี่ ใบนี้แต่จ่าจำลายได้อยู่